สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระเป๋าหนังแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,440 บาทนะคะ น้ำหนัก 16.10 กิโล คิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋ากิโลละ 400 บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ 25-30 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าค่ะประมาณการ 214 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะ
เป็นหนั งบางครั้งอาจจะมีเป็นหนังแก้วนะลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ทุกใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าป้า
ใบแรกเลยอ่ะ
ยังไงคะ
เป็น crossbody
ค่ะ
เป็น crossbody ลูกค้าจ๋าเป็นหูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมันโดนมันเด็ดมันดี มันโดนใจมากอ่ะ
ยังไงคะพี่แอลคะ
มันเป็นแบบว่า crossbody ลูกค้าจ๋าสะพาย
อ่า เอา
ทำงาน
ได้ใส่
ใส่ลงใส่เที่ยว
ได้
ได้หมดเลย
ใส่คอมใส่โน้ตบุ๊กใส่แท็บเล็ตได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ได้หมดค่ะ ได้หมดค่ะลูกค้าค่ะ เป็นหนังนะคะอ่ะ
ค่ะ
ใบนี้เป็นของพูม่าพูม่าเราไม่ได้การันตีนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าว่าจะแท้ไม่แท้
ค่ะ
ไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้วค่ะ
ไปเร็วดี <laughs> อ่ะลูกค้าจ๋านี่เป็นของพูม่าสังเกตค่ะนางค่ะดูค่ะ
ค่ะ
ใบเต็มเต็มเลยค่ะนางค่ะ
ยังไงคะ
พูม่าเต็มใบ
ปาดผูมาเต็มใบ
พูม่าเต็มใบ
อ่ะลูกค้าจ๋าในเมื่อผูมาเต็มใบเรามาอัดดิดาสบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใบนี้นะคะ เป็นของอาดิดาสปาดซิปก็ปั๊มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซิปตีตามาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าซิปตีตามาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนต่อใบเท่าไหร่นะคะพี่แอลคะ
214 บาท
จ้า
ประมาณการ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าว่าถุงนั้นจะใบเล็กใบใหญ่ขนาดไหนนะคะอ่ะใบนี้เป็นของ
ค่ะ ค่ะ
Adidas ค่ะลูกค้าจ๋า Adidas มีมาพูม่ามีมาแล้วก็ฟิลล่า
มาค่ะ มาค่ะ
มีมานะคะ
Converse ก็มาค่ะพี่แอลค่ะ ใบนี้สีน้ำตาล Converse ค่ะป้าซิปแหมซิป1ซิป2 ซิป3ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซิป4ค่ะ ลูกค้าจ๋าซิป5ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซิป6ค่ะ ลูกค้าจ๋า
15 เป็น 6ช่อง เป็น6 ช่อง
ป้า ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
อ่ะ อันนี้ก็หลากหลายค่ะลูกค้าค่ะหลากหลายหลากตาอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่ชอบถุงนี้นะถุงนี้ในราคา
ค่ะ ค่ะ
6,440 บาทนะคะคุ้มมากอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นโอ้ยใบนี้หนังแก้วค่ะนางค่ะ
ยังไงคะ
ใบนี้เป็นหนังแก้ว
ค่ะ
นะลูกค้าค่ะอ๋อไม่ใช่แก้วหนังธรรมดานะคะลูกค้า อันนี้เป็นของไนกี้
สรุปแก้วไม่แก้วคะ
ไม่แก้วค่ะทั่วๆไปนะคะเป็นของไนกี้ช่องก็ประมาณนี้แต่ว่าบางใบอาจจะมีเป็นลอก
อ่า ค่ะ
เป็นลอก
จ้า
เป็นแบบว่าที่ต้องไปซ่อมแซมทำความสะอาดอาจเจอบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋า 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
มีบ้างมีบ้
ต้องไปขัดเงา ต้องไปลงแว็กนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอะมาที่
ค่ะ
Adidas สีขาว
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซิปตีตาอีกแล้ว
ค่ะ
อะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ Adidas แท้หรือเปล่าไนกี้แท้หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
ใช่ ค่ะคือเราไม่ได้การันตีนะลูกค้าค่ะว่าไหนจะแท้ไม่แท้
จ้า ค่ะพี่แอล
ว่าไม่รู้ว่าจะแท้ไม่แท้เรารู้อย่างเดียวว่าแฝด
จ้ะ
แฝดทรงเดียวกันสไตล์เดียวกัน
ยังไงคะ ค่ะ
รูปแบบมันหลากหลายสไตล์เดียวกันกันค่ะ
ค่ะ
อ่ะใบต่อไปเป็นของ Adidas อันนี้เป็นหนังแก้วหนังแก้วจริงมาแล้วหนังแก้วลูกค้าจากใบนี้เป็นของ
ค่ะ จ้ะ
Adidas ค่ะลูกค้าค่ะแดงตัดทองทองนิดเดียวก็มีเสน่ห์ได้
ค่ะ
ซิปก็ตีตามมาเป็นของ Adidas แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะลูกค้าค่ะเรื่องแท้ไม่แท้นะคะด้านใน
จ้ะ สวยอ่ะ
คือเป็นหนังแก้วที่เงามาก
ค่ะ
บางใบลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปอัพทำราคาได้นะ
ได้ค่ะ
เป็นหลัก 700 800 900 เป็นพัน้
ได ค่ะ
ทางนี้ทางนั้นก็ลองศึกษาตลาดก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ายังอยู่ที่ Adidas
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า Adidas สีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าจ๋าซิปปั๊มอีกแล้ว
ค่ะ
ตีตาอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนเราประมาณการ210 บาทอ้าว 14ขอ10
14 บาทค่ะ
บาทได้ไหม
ตอนแรกก็จะดูดีอยู่แล้ว
ลูก ใช่ ลูกค้าจ๋า
14 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีกันช่วงบ่ายค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะ
เปิดรายการแรกของช่วงบ่ายก็เป็นกระเป๋าหนังแบรนด์กีฬานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แบบว่ารูปทรงและสไตล์ได้หมดเลย
ค่ะ
ส่วนมากรูปทรงเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์กีฬาทุกใบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีสันมีมาคละนะคะลูกค้าจ๋าสีดำสีแดงสีกรมสีน้ำเงินมีคละเคล้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าส่วนเน้นที่เจอนะคะ จะเป็นสไตล์แบบ crossbody นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระเป๋าข้างสะพาย
ใช่ค่ะ
crossbody นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแต่ละถุงเราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะได้ Adidas กี่ใบ
ค่ะ
ไนกี้กี่ใบพูม่ากี่ใบ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นใบเล็กกี่ใบใบใหญ่กี่ใบนะคะ
ใช่ ค่ะคือรูปแบบของลักษณะแต่ละใบคือแล้วแต่ถุงว่าจะเป็นรูปแบบแบบไหนใบนั้นสวยมากสีดำ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ
รูปแบบแบบไหนคือไม่ได้การันตีนะลูกค้าค่ะแต่ว่าแล้วแต่ถุงว่าขนาดใบใหญ่ๆจะเยอะจะน้อยนะคะ
จ้ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเอา Adidas อีกแล้วลูกค้าจ๋าใบนี้กระทัดรัดเหมาะมาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ทำงานได้นะใส่แบบว่า ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะคะถ้าทำงานแบบที่มีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าใส่สิ่งของอย่างอื่นก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่ะกลับมาใส่ได้ ใช่ค่ะใบนี้อาจจะลอกนิดหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะที่จะลอกเสียหายอาจเจอบ้างเหมือนที่แจ้งนะคะอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าถุงนี้เป็นแบรนด์ล้วนนะลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ทุกใบ
จ้า ค่ะ ค่ะ จ้า
ถุงนี้ในราคา 6,440 บาทนะคะตกใบหนึ่งประมาณ200 14 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อใบเราประมาณการ 214 บาทลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าใบเล็กใบใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช
ลูก่ค้าจ๋าแต่ละถุงแต่ละแพ็คจำนวนใบอาจไม่เท่ากัน
ค่ะ
ให้เน้นที่น้ำหนักถุงแล้วก็ราคาคิดเป็นกิโลกรัมนะคะ
ใช่ค่ะ คิดเป็นโลก็โลละประมาณ400
จ้ะ
บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ากิโลกรัมละ 400 บาทจ้า
ใช่อุ้ย Converse ใบนี้ใหม่มากค่ะนะค่ะ
ยังไงคะ
Converse ใบนี้คือแหลมมากลูกค้าจ๋าดูค่ะ
ค่ะ
Converse ค่ะ
ค่ะ
เขาแบบว่าอันนี้ไม่ใช่เขาลอกนะลูกค้าจ๋าเขาเป็นดีไซน์ของเขานะสำหรับ
จ้ะ
Converse นะลูกค้าค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
เป็นดีไซน์ เป็นและสไตล์ของเขาคือใหม่เลยอะลูกค้าจ๋า
ดีไซน์ ค่ะ
อย่ารอช้าเลยลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ
F ได้เลยนะคะหรือว่าจะซื้อให้ครบ 20,000 ลด
ใช่ค่ะอ่ะ ผูมา
1,000 บาทก็ได้ได้เป็นสมาชิกบ้างเหมือนกันนะลูกค้าค่ะสามารถได้ส่วนลดด้วยถ้าซื้อยอดครบ
ค่ะ ค่ะ
20,000 นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะ กระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองเรามีแพ็คใหม่ถุงใหม่พร้อมจะส่งนะคะ
ค่ะ
คิดเป็นกิโลกรัมละ
ใช่ค่ะ
400 บาทเช่นกันจ้า
ใช่ ค่ะประมาณการใช่ไหมคะ
ค่ะ
คิดเป็นกิโลเท่ากันนะคะลูกค้าค่ะทำไมใบสีขาวสวยจังเลย
ค่ะ พี่แอลแฝดไหม
ใช่ไหมคะไม่
อ๋อคนละทรง
คนละทรงอันนั้นคือใบนี้ไว้ก่อน
แต่ก็ใกล้เคียง
ใช่ไหมคะอุ้ยแต่ว่าทรงเนี้ยคือ
อ่ะ ยังไงคะคือ
มาแบบเป็นพี่น้องกันเลยไหม
อันไหนคะ
มาเป็นพี่น้องกันเลยอ่ะ
ใช่ไหม ไปทางนู้น
ไปทางโน้นไปทางนี้สีฟ้า
ป๊า
ดูสภาพซิปก่อนลูกค้าจ๋าดูซิปเขาก็ตีตามาเดี๋ยวให้ดูด้านในนะ
ด ค่ะ ค่ะ
ดูโอ้อันนี้โอ้
แถมอะไรคะ
ให้ลูกค้าไปรุ่นเองดีกว่ามันเจียวค่ะลูกค้าค่ะเป็นของ
อ่ะ
Adidas นะคะ
จ้ะ ป๊าดปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายค่ะ
ขอปิดท้าย Adidas
ใบนี้ขอสีแดงปิดท้ายด้วยสีแดงซิปก็ตีตาเป็นของ
จ้ะ
Adidas นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้ทำไมปิดเรียบร้อยจังเพราะว่าเราเป็นคนรูดเองนะคะ <laughs> ขอปิดท้ายด้วย Adidas นะคะอ่ะ
จ้ะ
ให้พี่วางไว้ไหนดีคะนะคะ
วางไว้เลยค่ะพี่แอลค่ะ
<laughs> จะดูดีอยู่แล้ว
วางไว้ข้างหน้าเลยค่ะพี่แอลค่ะ
โอเคลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระเป๋าหนังเน้นแบรนด์กีฬาทุกใบนะคะเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,440 บาทนะคะน้ำหนัก 16.10 กิโลคิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋าโลละ 400 บาทนะคะจำนวนใบประมาณการคร่าวๆ 25-30 ใบตกต้นทุนต่อใบประมาณการ 214 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ